ช่วงนี้ครีเอเตอร์หน้าใหม่ๆเกิดขึ้นหลายพี่น้อง แล้วก็กูรูผู้แนะนำการเป็นครีเอเตอร์ก็หลายคือกัน แนะนำกันผิดแหน่ถูกแหน่ เรียนรู้กันไปนำ มันก็บ่ยากบ่ง่ายการเป็นครีเอเตอร์ ถ้าอยากให้มีคนติดตามเร็ว วิวดีก็คลิปกระแสพี่น้อง หมอลำหรือศิลปินดังๆ เฮาไปติดตาม ไปเอาเรื่องราวของเขามาเว้า มาบรรยายเฮ็ดคลิปกันได้ แต่คนที่สร้างตัวตนเจ้าของแบบนี้มันก็สิค่อยเป็นค่อยไป กว่าคนสิฮู้จักเฮา กว่าคนสิมาเบิ่งคลิปเฮา มันก็ต้องใช้เวลาพี่น้อง ในการสร้างตัวตนให้คนฮู้จัก ถ้าเบิ่งครีเอเตอร์คนดังๆ คนที่เขาอยู่ในโลกออนไลน์มาโดน หลายๆคนเป็นต้นว่า จอนนี่มือปราบ เพจคนอึดเวียก ยายหนิงแฟนเพจ หมอลำบอย แบบนี้เขาก็มีคนติดตามหลาย แล้วก็มีคนเบิ่งคลิปหลาย เขาก็เป็นคนธรรมดาคือเฮานั่นล่ะพี่น้อง บ่ได้ต่างกันกับเฮา แต่เขาเริ่มก่อน เขาเฮ็ดมาโดน ปกติเฮาเคยชินกับการเฮ็ดเฟซบุ๊ก เคยชินกับการโพสต์เฟซบุ๊กไปตามอารมณ์ของเจ้าของ หรือแอดหมู่เฉพาะคนที่ฮู้จักสนิทชิดเชื้อกัน แต่ถ้าเป็นการเป็นครีเอเตอร์ เฮาสิไปจำกัดเฉพาะแวดวงของหมู่เฮาซื่อๆบ่ได้พี่น้อง มันต้องเป็นคนสาธารณะ ต้องมีคนมาติดตาม คนที่เขามักตัวตนของเฮา มักคอนเทนต์ของเฮา นั่นล่ะที่เขามาติดตาม ก็หาคอนเทนต์ง่ายๆล่ะพี่น้อง ถ้าสิสร้างตัวตนก็หาคอนเทนต์ง่ายๆ อิหยังที่มันเกี่ยวกับเฮา ชีวิตประจำตัวของเฮา การอยู่การกิน วิถีชีวิต มีทัศนคติต่อเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมจั่งใดในแต่ละมื้อ หรือตามฤดูกาล ตามความเป็นไปของวิถีชาวบ้าน ถ้าสิสร้างตัวตน แต่ถ้าเป็นครีเอเตอร์ที่เฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ถ้าเป็นความรู้ก็ต้องความรู้แน่น ให้ความรู้กับคนที่เขามาเอาความรู้กับเฮา ขึ้นอยู่ว่าเฮาสิไปเจาะเรื่องใดโดยเฉพาะ มันก็บ่ยากบ่ง่าย ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้อง มีความพยายาม ขึ้นอยู่กับเฮามีความพยายามส่ำใด ส่ำเล่นเฟซบุ๊กไปธรรมดา เฮาก็เล่นกันอยู่ดอกเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้มันมาเปิดเป็นครีเอเตอร์ มีการสร้างรายได้ ก็เลือกเอา เฮาสิเลือกคอนเทนต์ที่มันเป็นกระแส หาคนติดตามได้เร็ว หรือสิเลือกสร้างตัวตน อาจสิช้าแหน่ สั่วสิมีคนมาฮู้จักเฮา แต่มันก็ยั่งยืนอะเนาะพี่น้อง